มื้อนี้ขอนำเสนอเมนูตี้ปีใหม่อีก ไส้ใหญ่หมูย่างนัวๆพ่อยๆ เอื้อยได้มาเบิดนี่ห้าสิบบาทเอาประมาณเจ็ดขีดนี่ละล้างตัดให้เป็นเส้นยาวพอดีแล้วก็เอามาปิ้นท้องปิ้นไส้แล้วออกแบบนี้จ้ะล้างออกถูออกไส้นั่นซุ่มเศษดินเศษห้ำหันก็ดึงออกเลยจ้ะแต่เอื้อยก็สิยังมันในไส้เพิ่นไว้แบบนี้นำเด้เพราะว่ายามปิ้งนี่มันจังสิมันๆแซ่บๆยังยังบ่ทันได้แล้วเกลือน้ำส้มสายชูแป้งมันคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้จักสิบนาทีแล้วก็จังเอามาล้างให้สะอาดเลยเด้อบัดนี้นี่ละไส้เฮาสิบ่มีความเหม็นความคาวเลยบอกเลยว่ามันกินแซ่บค้างน้ำขึ้นตะไคร้ใบมะกรูดซอสฝาเขียวแล้วก็เอาไส้ไปต้มจัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต้มก่อนยามเอาไปปิ้งไส้เฮาก็สิพ่อยบ่เหนียวบ่หยาบปรุงรสด้วยซอสหอยน้ำตาลบักพร้าวรสดีสามเกลอน้ำมันพืชซ้อนนึงแล้วก็ยำยำน้ำตาลนี่ก็เฮ็ดให้ละลายก่อนเด้อนวดเครื่องปรุงกับไส้นี่ให้เข้ากันดีจ้ะหมักไว้มาเฮ็ดแจ่วจิ้มพริกผงน้ำตาลผงนัวข้าวคั่วน้ำปลาแล้วก็บักนาวต้นหอมผักชีซอยจักหน่อยโคเล็กโคเล่ให้เข้ากันได้เวลาเปิดเตาการย่างนี่ก็ใส่ไฟอ่อนๆเด้อก็ย่างไปปีนไปปีนมาปีนจนว่าไส้มีความแหมความกรอบตามที่เฮามักนั่นละปีใหม่นี่ก็เหมาะที่สิเป็นกับแกล้มอีหลีไส้ใหญ่หมูย่างสุกแล้วแล้วแล้วก็เอามาซอยเป็นติ้นเป็นซ่อนเป็นชิ้นเป็นตอนซ้ำนี่ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเป็นเรื่องได้เป็นตาแซ่บบ่ล่ะหินเดียมาดูไส้ย่างพ่อยๆจ้วงน้ำจิ้มแล้วก็สวบเข้าไปบอกเลยว่าถูกใจเอื้อยแฮงฮอดบ่จิ้มก็ได้เอาแซ่บหลาย very good.